ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและสิ่งของนับไม่ถ้วน ชีวิตของเราก็ยิ่งวุ่นวายมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตแบบมินิมอลจึงกลายมาเป็นแนวทางที่หลายคนเลือกใช้ เพื่อกลับคืนสู่ความเรียบง่าย มีอิสระจากสิ่งของที่ไม่จำเป็น และได้ใช้ชีวิตอย่างตั้งใจมากยิ่งขึ้น มินิมอลไม่ใช่แค่การทิ้งของ แต่คือการคัดเลือกสิ่งที่มีความหมายจริงๆ ให้เหลืออยู่ในชีวิตเพื่อสร้างความสุขที่แท้จริงจากภายใน และสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงหนังสือที่มีแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นมินิมอลค่ะ ที่มีชื่อว่าอะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปของคุณซาสกิ ฟูมิโอะค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Weekly Book Podcast หนังสือประจำสัปดาห์ค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเก่ง Productive Girl ค่ะ วันนี้เก่งหยิบเอาหนังสือเกี่ยวกับ Minimalist นะคะ มาพูดให้ฟังค่ะ เป็นหนังสือของคุณซาสกิ ฟูมิโอะนะคะ เรามารู้จักเกี่ยวกับคุณคนนี้กันก่อนดีกว่า ก็คือคุณซาสกิเนี่ยเขาเกิดในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าค่ะ เขาจบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวาเซดะ เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพนะคะ ในฝ่ายบรรณาธิการนิตยสารของบริษัท Infast Publication นะคะ ก่อนจะมาทำงานที่บริษัทวานิบุกค่ะ คุณซาสกิเนี่ยเขาได้เล่าว่าก่อนที่จะมาเป็น Minimalist เนี่ย เขาก็เคยอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยข้าวของมากมายค่ะ และยังมีนิสัยรักการสะสมมากๆ รวมไปถึงเขาไม่สามารถตัดใจที่จะทิ้งของได้เลย จนกระทั่งในปี สองพันสิบ ค่ะ เขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่างจริงจัง เริ่มเข้าสู่โหมด Minimalist ของเขา และในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เขาก็ได้ร่วมมือกับคุณนุมะฮาตะนาโอคิค่ะ ในการก่อตั้งเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่แนวคิดเกี่ยวกับ Minimalist สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า บทค่ะ บทที่หนึ่งเนี่ยเขาจะพูดเกี่ยวกับความหมายของ Minimalist แล้วก็สาเหตุของการเกิด Minimalist ค่ะ บทที่สองนะคะ พูดถึงสาเหตุที่ทำให้ข้าวของของเราเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจนิสัยที่แท้จริงของมนุษย์ บทที่สามก็คือการจัดการกับข้าวของเทคนิคแล้วก็กฎต่างๆ วิธีในการทิ้งข้าวของค่ะ บทที่สี่นะคะ จะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของผู้เขียนเองว่าหลังจากที่เป็น Minimalist เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเขายังไง ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอย่างไรค่ะ และบทสุดท้ายนะคะ บทที่ห้าก็จะเป็นความคิดเห็นของคุณซาสกิค่ะว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงหลังจากการจัดการข้าวของนะคะ ถึงจุดประกายความสุขของเขาขึ้นมาค่ะ เรามาเริ่มเนื้อหาส่วนสรุปกันดีกว่านะคะ ก็คือ Minimalist เนี่ยความหมายของมันก็คือคนที่รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญสำหรับตัวเองจริงๆ ไม่ใช่คนที่อยากได้ของต่างๆนะคะ แล้วก็เอาแต่สนใจคนรอบข้างค่ะ Minimalist เนี่ยยังเป็นคนที่พยายามลดข้าวของที่ไม่จำเป็นให้น้อยลงอีกด้วย ส่วนเหตุผลที่ Minimalist ควรอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งเลย เวลาในชีวิตหมดไปอย่างเปล่าประโยชน์ค่ะ ที่พูดอย่างนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เรามีข้าวของมากใช่ไหมคะ ทำให้เราต้องเอาเวลาส่วนเนี้ยไปทำความสะอาด การเกี่ยวกับการจัดระเบียบข้าวของ แล้วก็รวมไปถึงการหาเงินเพื่อซื้อของที่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้ เหตุผลข้อที่สองนะคะ ก็คือเราสามารถย้ายบ้านใน สามสิบ นาที อ่า น่าสนใจมากๆเลย ก็คือพอเวลาเราข้าวของเราน้อยลงเนี่ย การจัดเก็บแล้วก็การขนย้ายก็ทำได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็อาจจะฟังดูเว่อร์ๆนะคะ แต่ว่าในบริบทของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ของผู้เขียนคุณซาสกิเนี่ย เขาบอกว่าข้าวของเขาน้อยมากจริงๆ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวบ่อย ดังนั้นข้าวของเขาก็อาจจะมีการจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบแล้วก็เรียบง่าย ข้าวของไม่ได้เยอะ ดังนั้นเวลาเขาย้ายบ้านก็เลยใช้เวลาไม่มาก เหตุผลข้อที่สามนะคะ ก็คือนิสัยการทำความสะอาดของเราจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าข้าวของของเราน้อยลง การทำความสะอาดของเราก็ง่ายขึ้น เวลาที่ใช้ในการทำความสะอาดก็จะลดลงค่ะ และพอเราทำบ่อยๆนะคะ ก็จะเพิ่มความภาคภูมิใจของเรา และสุดท้ายก็ทำให้เรามีนิสัยรักความสะอาดค่ะ เหตุผลข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือมีความสุขมากขึ้นค่ะ ด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ของความสะอาด เป็นเหตุผลให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ เก่งขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าที่หนังสือได้เขียนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของคุณน้าคนนึง เขามักจะเก็บกวาดใบไม้ที่ร่วงทุกเช้าค่ะ คุณซาสกิเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคุณน้าคนนี้ถึงทำเรื่องที่น่าเบื่อได้ทุกวันนะคะ จนวันที่เขาเนี่ยได้มากลายเป็นมินิมอลลิสต์ค่ะ เขาก็ได้เข้าใจว่าการกวาดใบไม้ของคุณน้าทุกวันเนี้ยไม่ใช่การกวาดแบบธรรมดาค่ะ แต่มันคือการทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากนิสัยขี้เกียจ หรือก็คือที่กวาดอยู่ทุกวันนี้คือกวาดนิสัยขี้เกียจของตัวเรานั่นเอง ต่อมาเรามาดูตัวอย่างบุคคลที่ใช้ชีวิตแบบมินิมอลนะคะ คนแรกเลยก็คือสตีฟ จ็อบส์ค่ะ อันนี้เก่งเห็นด้วยมากๆนะคะ คือสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขามีแนวทางการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ อย่างเช่นเสื้อผ้าที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็จะเห็นกันดีก็คือเขาใส่เสื้อคอเต่าสีดำ กางเกงยีนรีวาย แล้วก็รองเท้าผ้าใบ New Balance สาเหตุที่เขาทำแบบนี้นะคะ ก็คือลดการตัดสินใจในเรื่องที่ไม่จำเป็น และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีแนวคิดเกี่ยวกับการออกแบบสินค้าของ Apple ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook นะคะ และเก่งเองก็ยอมรับว่าเป็นสาวกของ Apple อีกคนนึงเช่นเดียวกัน คือการออกแบบของเขาเนี่ยมัน เรียกว่าอยู่ในหลักของ Minimalist Design ค่ะ ก็คือการออกแบบที่เรียบง่าย ใช้งานได้ตรงจุด แล้วก็มีความสวยงามที่ไม่ต้องใช้คำอธิบายใดๆค่ะ ตัวอย่างคนที่สองนะคะ ก็คือแม่ชีเทเรซาค่ะ ในตอนที่แม่ชีเสียชีวิตนะคะ สิ่งที่เขาเหลือไว้มีเพียงแค่ชุดสาหรี เสื้อคลุม ถุงกระดาษเก่าๆ แล้วก็รองเท้าแตะขาดๆค่ะ แม่ชีเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตมินิมอลที่ไม่ใช่แค่เรื่องของของน้อยนะคะ แต่เป็นใจที่ว่างพอสำหรับการรักและรับใช้ผู้อื่นอย่างเต็มที่ บุคคลคนที่สามนะคะ ก็คือมหาตมะคานธีค่ะ ท่านได้สอนในเรื่องของการไม่ครอบครอง โดยเชื่อในหลักของ Simplicity is a way of life ค่ะ หรือก็คือความเรียบง่ายคือหนทางการใช้ชีวิต และเขายังเชื่อว่าความสุขรวมไปถึงเสรีภาพที่แท้จริงเนี่ยจะมาถึงเมื่อมนุษย์เรียนรู้ที่จะมีน้อยลง และลดความต้องการให้น้อยลงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีคิดและวิธีทำสำหรับ Minimalist ค่ะ ซึ่งเก่งก็ขอสรุปออกมาเป็น เก้า ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง การทิ้งข้าวของเนี่ยไม่ใช่การสูญเสียแต่คือการได้รับค่ะ อย่างที่เก่งบอกไปนะคะ ก็คือเราได้ทั้งเวลาที่มากขึ้น ได้รับความสุขมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ทิ้งของที่มีไว้เพื่อคนอื่น หรือก็คือบางทีเราซื้อของมาเพื่อไปอวดคนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ ข้อที่สามนะคะ ไม่ต้องใส่ใจค่าเช่าบ้านของรูมเมทที่ชื่อว่าข้าวของ อธิบายง่ายๆก็คือเวลาเราซื้อของมาถูกไหมคะ เราก็จะเอาข้าวของอันนั้นเข้าบ้าน และแน่นอนว่าเราจ่ายค่าเช่าบ้านหรือเช่าห้อง ดังนั้นข้าวของตรงนั้นน่ะ มันก็จะมีส่วนที่ทำให้เราต้องจ่ายเงินค่าเช่าบ้านหรือค่าห้องด้วยเช่นกัน ข้อที่สี่ค่ะ ทำพื้นที่ว่างให้ว่างเอาไว้ อันนี้อธิบายง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสมมติว่าเรามีพื้นที่ว่างบริเวณหนึ่ง อ่ะ เราเห็นว่ามันว่าง เราก็เลยซื้อของมาไว้ตรงที่มันว่าง มันก็เลยไม่ว่าง ดังนั้นนะคะ ซาสกิเขาอธิบายว่า ถ้าพื้นที่ตรงนั้นมันว่าง ก็ปล่อยให้มันว่างไปสิ ไม่จำเป็นต้องเอาข้าวของมายัดเลยก็ได้นี่ ข้อที่ห้านะคะ เมื่อคิดจะทิ้งข้าวของแล้วก็ห้ามเป็นคนครีเอทีฟค่ะ ซึ่งข้อนี้โดนเก่งมากๆเลย เพราะว่าเก่งก็เวลาจะทิ้งของเนี่ย เราก็ เอ๊ะ อันนี้มันสามารถเอาไปประดิษฐ์เป็นอันนี้ก็ได้นะ มันก็จะทำให้เราทิ้งของอันนี้ไม่ลง แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ทิ้งมัน ข้อที่หกนะคะ รู้สึกถึงความเปล่งประกายในหัวใจ ข้อนี้เขาได้มาจากคุณมาริเอะคอนโดค่ะ ก็คือเป็นคนที่สามารถจัดการหรือว่าเก็บข้าวของได้นะคะ เขาก็เป็นบุคคลที่ดังคนหนึ่งเลยในประเทศญี่ปุ่น เขาบอกว่าเวลาที่เราจะทิ้งของหรือว่าจะเก็บของเนี่ย ให้หยิบของชิ้นนั้นออกมาแล้วก็สัมผัสมัน ถ้าเรารู้สึกว่าข้าวของชิ้นเนี้ยมันจุดประกายความรู้สึกในใจของเรา อันเนี้ยเราก็อาจจะเก็บของชิ้นนี้ไว้ได้ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ อย่าคิดถึงราคาตอนที่ซื้อมา เก่งเข้าใจนะคะว่าข้าวของบางชิ้นเนี่ยมันอาจจะมีราคามากๆ ดังนั้นเวลาที่เราทิ้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียดายค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเป็น minimalist จริงๆ ดังนั้นอย่าคิดถึงราคาตอนที่ซื้อมา ข้อที่แปดค่ะ ถ้าซื้อหนึ่งชิ้นก็ต้องทิ้งหนึ่งอย่าง ดังนั้นถ้าไม่อยากทิ้งของที่สำคัญอะไรในบ้านของเราอันนั้นนะคะ ก็พยายามอย่าซื้อของที่ไม่จำเป็นเข้าบ้านค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ของที่สำคัญกับเราจริงๆ จะกลับมาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ เก่งก็เคยมีประสบการณ์เช่นกันนะคะ มันมีของที่เก่งทำหายไป แล้วสุดท้ายมันก็กลับมาจริงๆค่ะ หรือว่ามีของที่เราอยากได้มากจริงๆ แล้วตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ซื้อ แต่ถ้ามันสำคัญจริงๆเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นของเราแน่นอนค่ะ สำหรับความรู้สึกหลังอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ด้วยความที่ก่อนที่จะหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านอะค่ะ เก่งก็เป็นคนที่ชอบเก็บของเก็บแบบของเล็กของน้อยไม่กล้าทิ้งอะค่ะ ก็เลยอยากจะลองศึกษาเกี่ยวกับ Minimalist ดูบ้าง พอได้มีโอกาสอ่านนะคะ ก็เก่งเลื่อนไปเจอหน้าแรกๆของหนังสืออะค่ะ เขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าก่อนที่เขาจะเป็น Minimalist นะคะ ก็คือห้องเขารกมากจริงๆ แล้วพอจัดออกมาเนี่ย ก็คือเห็นถึงความแตกต่างแบบตกใจเลยอะว่าใช่ห้องเดียวกันจริงหรือเปล่า แล้วหนังสือเองนะคะ เขาก็มีแนวคิดในการทิ้งของหรือว่าการซื้อของ การจัดระเบียบบ้านให้เราดูแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในการสรุปพอดแคสต์นี้ก็อาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะ ก็เดี๋ยวเก่งมาสรุปอีกรอบนะคะ ก็คือ Minimalist เนี่ย คือผู้ที่เลือกใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพาของฟุ่มเฟือย แล้วก็มุ่งเน้นเฉพาะสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มีคุณค่าต่อตัวเราจริงๆค่ะ ช่วยให้ชีวิตเราเบาสบาย มีความสุขมากขึ้นนะคะ และการใช้ชีวิตแบบ มินิมอล ไม่ใช่แค่การลดข้าวของเท่านั้นค่ะ แต่ยังหมายถึงการลดความต้องการที่ไม่จำเป็นของเรา ซึ่งส่งผลให้มีเวลาแล้วก็พลังงานมากขึ้นในการทำสิ่งสำคัญกว่าค่ะ โดยในหนังสืออะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไป Way to be Minimalist นะคะ ก็จะพาให้คุณเนี่ยคิดถึงสิ่งที่มีค่าจริงๆในชีวิต พร้อมให้คุณได้รู้วิธีที่จะทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นและใช้ชีวิตที่เบา รวมไปถึงมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับพอดแคสต์ อี พี นี้ก็หมดเวลาแล้ว สำหรับพอดแคสต์ อี พี หน้าจะเป็นหนังสือเล่มไหน หรือท่านใดมีหนังสือที่อยากให้เก่งเอามาสรุปเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าจะร่วมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์หรือคอมเมนต์เกี่ยวกับหนังสือที่เราสรุปให้ฟัง อี พี นี้ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ